สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน นับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรณพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามค่ะ พระเทพประสิทธิคุณเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางสาวพลอยธนิกุลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสโดยกล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนาร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ โดยเชิญชวนผู้นำองค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนาองค์การศาสนาทั้งห้าศาสนาหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนพสกนิกรทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สำหรับในส่วนกลางจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรณพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร นับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีที่เสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงปฏิบัติพระราชภารกิจน้อยใหญ่นานับประการด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระราชจริยวัตรอันงดงาม พระองค์ทรงมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อส่งเสริมบำรุงให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองนับเป็นพระราชธรรมสำคัญอันเป็นที่ชื่นชมตลอดมา
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศค่ะ โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมพุทธศาสนานะคะ แล้วก็พุทธศาสนิกชนทุกท่านรวมไปถึงพสกนิกรชาวไทยทั่วทุกหมู่เหล่า ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะได้ร่วมบำเพ็ญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยกิจกรรมส่วนกลางวันนี้ได้จัดที่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สี่ มิถุนายนค่ะโดยกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์นะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีได้เฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบเจ็ด พรรษาในวันที่ สาม มิถุนายนค่ะโดยกิจกรรมอื่นๆสำหรับในระดับภูมิภาคนะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมตามพื้นที่นะคะของตัวเองจะมีกิจกรรมคล้ายๆกับส่วนกลางค่ะก็คือการทำบุญตักบาตรการเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ยังมีในส่วนของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีด้วยนะคะซึ่งดิฉันในนามของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะจึงขอเชิญชวนประสบนิกรชาวไทยทุกท่านนะคะได้ร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ได้ทางเว็บไซต์ของสำนักพระราชวังโดยพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเป็นการแสดงถึงความเป็นไทยนะคะที่มีระบบพระมหากษัตริย์นะคะ